ช่วงต่อไปค่ะเบเบ้จะมีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆ มาฝากคุณผู้ชมบ้าง ไปชมกันเลยค่ะในช่วงนี้ Click Showcase ถ้าพูดถึงการพัฒนาของคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กของบ้านเราในตอนนี้เนี่ยถือว่าพัฒนาไปอย่างรวดเร็วมากๆเลยนะคะ จนเบเบ้เนี่ยต้องคอยอัปเดตคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาเลยล่ะค่ะ และอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ที่จะพัฒนาคู่กันไปนะคะ นั่นก็คือซอฟต์แวร์ใหม่ๆ ที่จะมาใช้ในคอมพิวเตอร์ของเรานี่แหละค่ะ และซอฟต์แวร์ที่เบเบ้นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะคะ นั่นก็คือ Virtual ดี เจ จาก Hybrid Ultrabook นั่นเองค่ะ ซึ่งก็เป็นซอฟต์แวร์ทางด้านการเป็น ดี เจ นะคะ ที่ใช้อุปกรณ์ทางด้านอิเล็กทรอนิกส์และซอฟต์แวร์เพื่อเพิ่มความสะดวกในการใช้งานสำหรับคนที่ชอบเสียงเพลง แล้วก็อยากจะเป็น ดี เจ ค่ะ เรียกได้ว่า Virtual ดี เจ สามารถตอบสนองทุกฟังก์ชันการใช้งานทางด้านเสียงเพลงได้จริง ๆ ค่ะ ซอฟต์แวร์ใหม่ล่าสุดนี้นะคะ ด้วยความร่วมมือในการร่วมออกแบบและเป็นพรีเซนเตอร์โดยดีเจชื่อดังระดับโลกอย่าง ดี เจ Tiesto จากเนเธอร์แลนด์ซึ่งก็มีผลงานโด่งดัง และมีชื่อเสียงในวงการดนตรีต่างๆ มากมาย ซอฟต์แวร์นี้ได้รับแรงบันดาลใจจากการเป็นดีเจแนวดนตรีเรียกว่า อี ดี เอ็ม หรือที่เรียกว่า Electronic Dance Music ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Tiesto เอง ถือว่าเป็นซอฟต์แวร์ที่น่าสนใจและเหมาะกับผู้ที่ชื่นชอบเสียงเพลง และการเป็นดีเจในสถานที่ต่างๆ ได้อย่างโดดเด่นและมีสไตล์ค่ะ และซอฟต์แวร์ Virtual ดี เจ นี้นะคะ ก็จะมาพร้อมกับ Hybrid Ultrabook รุ่นใหม่ๆ เท่านั้นนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็มีหลายแบรนด์แล้วค่ะ ที่เริ่มผลิตซอฟต์แวร์ชนิดนี้ขึ้นมาค่ะ แต่ส่วนมากเนี่ยก็จะมาพร้อมกับคอมพิวเตอร์รุ่นนั้นๆ ค่ะ เพราะซอฟต์แวร์แต่ละรุ่นจะ support รุ่นของคอมพิวเตอร์ที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ที่สำคัญนะคะขึ้นอยู่กับลิขสิทธิ์ที่ผู้ผลิตได้จดลิขสิทธิ์เอาไว้ค่ะ คุณผู้ชมก็ควรจะศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Hybrid Ultrabook ที่รองรับซอฟต์แวร์ทางด้าน Virtual ดี เจ อยู่ ทาง Click ไอ ที ก็มีเว็บไซต์มาแนะนำให้คุณผู้ชมได้หาข้อมูลก่อนที่จะตัดสินใจเลือกซื้อนะคะ เว็บไซต์แรกก็คือแฟนเพจของรายการ Click ไอ ที เองค่ะ แล้วก็ยังมี เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอเซอร์ไทยแลนด์ และเว็บไซต์อื่นๆค่ะ
Ultrabook inspired.